โอ้ยไอ้เหี้ยฟันโดน กูฟันมึงตาย ใครเรียกหมอวะ จะทำอะไรจ๊ะ เออ ขออีกทีทำอะไรจ๊ะ เออหักหลังไว้ดิ ทำอะไรโทษที ขอหักคอทีเออ ทำอะไรไอ้หนุ่ม เออหักคอเออที่เห็นใครไปแบบ กระโดดยิงเหมือนโรนัลโด โอ้โอ้หมอยังไม่ตายหมอยังไม่ตายไอ้หนุ่มไปไหนไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มไปไหน ไอ้หนุ่มไปไหนมาดิคุยกันก่อน เออเออจมดินไอ้เหี้ย
Watching their heads, and they can't help but retaliate. The trenches are your first line of defense. Hold them here with all your might. Use artillery to carry out long-range strikes.
โหมาถึงแม่งนัวกันแล้วเหรอ โหมาถึงหมอโดนก็เลย
Do not let them gain access to the control room and cut off our power.
กูหิวให้ กูหิวให้ มึงอย่าเพิ่งวิ่งหนี อย่าหนีหมอหมอฉีดยา
Hold the station.
โอ้โห
Defense.
โอ้โอ้
Get some shade. Try not to get yourself hurt.
หมอชุบหมอชุบ อู้แล้วก็เกิดอย่างไกล
Laying smoke screen.
โอ้โดนยิง อยู่ไหนวะ โอ้โห โทษทีนะเพื่อนกูช่วยมึงไม่ได้แล้วล่ะ โอ้ยไอ้เหี้ยฟันโดน กูฟันมึงตาย โอ้ยโอ้ยมันมามันมามันเอามันเอา ใครเรียกหมอวะ หมอมาแล้ว หมอมาแล้ว ไอ้ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย หมอมา หมออยู่นี่ ใจเย็น ใจเย็นสิไอ้เหี้ย นี่ไงหมอ หมอมันไม่ใช่หมอเรา กูวิ่งไปไหนวะเนี่ย <laughs> หลงทางเลยจัด ช่วยด้วยหมอหลง จะทำอะไรจ๊ะ เออ เออ คูเลตนี่เป็นของข้า เอาเกิดไม่ได้ด้วยเลย เฮ้ยมันวิ่งไกลเลยนั้นอ่ะ เพื่อนยึดคืนแล้วเพื่อน เกิดเกิดเกิดแล้ว โอ้โหแล้วก็ย่างไกล
Do something while it lasts.
โห โดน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  โดนแล้วโดนแล้ว นี่คือหมอ เออ ยิงไม่ตายสักตัวเลยเหรอวะเนี่ย หมอมาอีกแล้ว โอ้ยหลง หลงในสโมกตัวเอง รอบนี้หมอมีปืน รอบนี้หมอมีปืน ขออีกทีทำอะไรจ๊ะ เออหักหลังไว้ดิ โอ้ยวิ่งก่อนโอ้ย โอ้ย โทษที โทษทีโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าทำผม คุณทำอะไรครับ ทำอะไรโทษที ขอหักคอทีเออมึงอย่าแย่งดี <laughs> ไม่รู้ใครยิงกัน หมอฮิวให้หมอฮิวให้หมอใจดี หมอใจดีมาก โอ้โหนัวจัด โอ้ย หมอโดนหมอโดนอ้า โอ้ยอย่าเพิ่งชุบหมอดิมึงไม่เห็นเหรอมันอยู่นู่น หมอชุบหมอเร็ว หมอชุบเออ โอ้โห ชุบกูมากูก็บอกไม่เห็นอะไรเลย ไอ้บ้าเอ้ยหมอ
Medic! Over here!
หมอหมอตายหมอโดนอันนี้โดนรูดบท โดนรูดหมดบังเกอร์เลยเมื่อกี้ หมอมาแล้วหมอมาแล้ว สโมกไปก่อน
Smoke screen released.
วิ่งตามสโมกไป โผล่ตรงไหนค่อยว่ากัน หมอมาแล้วหมอมาแล้ว ใจเย็นแข็งใจ
Try not to get yourself hurt, all right?
ไว้ ใจเย็นหมอวิ่งอยู่หมอวิ่งอยู่ หมอแอบชุบโอ้ระเบิดระเบิด <laughs> ทำไมกูต้องโดนระเบิดตายตลอดเลยวะจะตายคนเดียวด้วย โอ้เยอะเยอะเยอะนี่เยอะใครมีระเบิด ใครมีซีโฟย่อนไปดิ เกิดด้วยแล้วกันอะ
Game smoke screen! You've looked better, mate.
หมอช่วย วางไว้ตรงนี้แหละกู หมอมาหมอมาโอ๊ยหมอติด เอื้อ มันยื้อไม่ได้เลยเพื่อนเอ้ยตรงเนี้ย เราโดนแล้วไป กลับกลับกลับ หมอโดน โอ้ยหมอโดนจากไหน ใครทักทายใครเซล ใครเซลหมอหรือเปล่า โหยกำแพงแตกหมดเลยกูจะหลบที่ไหนล่ะคะนี่ โอ้ยโดนโดน หมอโดน เออเฮ้ย เหี้ยมันจิกลูดจังเลยปืนอะไรวะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ไปเกิดเถอะ <laughs> เพื่อนเกิดหน่อย
Get some shade.
ทำอะไรไอ้หนุ่ม เออหักคอเออโอ้โหมึงอย่าลาดกูตี กูจะหักคอมันนะ วางไว้ตรงนี้แหละต้องมีใครโง่เดิน เดินมาเหยียบสักหน่อยเดี๋ยววะ จะเห็นใครไปแบบ กระโดดยิงเหมือนโรนัลโด โอ้โอ้หมอยังไม่ตายหมอยังไม่ตาย <laughs> เชี่ย รถ
Enemy carrier right there! Watch out!
หมอแอบ ชุบหมอแอบชุบ
Bunker is here.
มาแล้วมาแล้วหมอมาแล้วหมอมาแล้ว เออหมอโดนหมอยิง โดนหมอผู้หญิงผู้หญิงยิงหมอ
You won't die while I'm around.
ต้องมีใครโง่เดินเหยียบบ้างล่ะ อุ้ยโดนโดนหมอโดน เอาไป โทษที ไอ้หนุ่มไปไหนไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มไปไหน ไอ้หนุ่มไปไหนมาดิคุยกันก่อน เออเอ้ยจมดินไอ้เหี้ย หมอมา อะไรเนี่ยมาปุ๊บให้กูออกจากโซนเลยเหรอ ฝากไว้อันนึง <laughs>
Smoke screen cover!
หมอหิวไอ้หมอหิว
You okay?
อยู่โอเค อะไรอ่ะ ขอพ่นสเปรย์ก่อนได้ปะ โอ้ มันพ่นไม่ได้ ระเบิดระเบิด โอ้โหสโมกไป ฮิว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  วิ่ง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 วนวิ่งวน
Healing in progress.
กูจะพอยิงโดนมั้งไหมเนี่ยไอ้เหี้ยสโมกไป เอ อโดนโดน
You're lucky to have me.
เออ รอดไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ดูที่มันรอดไหม เชี่ยมันรอดแต่กูตาย หมอช่วยด้วยหมอช่วยหมอด้วย
I need a hand.
มึงทำไมไม่นอนนะ เพื่อน
Thanks for saving my backside.
โอ้
Take a strong dose.
ยิงก่อน ฮิวอย่างเดียว healing healing รถมันมารถมันมา
Almost got blown up.
อู้โดนอะไรวะนะ มองไม่เห็นอะไร
Hold on. By the bullet, you'll be fine.
กูช่วยกูช่วยเพื่อน มึงยิงเพื่อนกูทำไม อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ <laughs> ไอ้ยี่มึงล้มอีกแล้วเหรอ
You better, mate.
ตายหนึ่ง ระเบิด โอ้ กูว่ามันอยู่ไหนมันอยู่นี่ <laughs> เต็มเลยเวน ไปอย่าไปช่วยกูเลย ตรงนี้น่าจะอยู่ไม่ได้แล้วล่ะ
I need to set a beacon on coordinates.
วางตรงนี้ แหละกู ยิงอะไรก็ไม่รู้ ตาย มันเจ็บมันเจ็บ เออตาย หมอโดนยิงหมอโดนยิงโดนยิงหลัง หมอมาแล้วหมอมาช่วยยึดแล้ว โอ้โห เพียบไปหมด
You're lucky to have me.
มันตาย โอ้ เฮ้ยกระสุนหมด ช่วยก่อน
Try not to get yourself hurt.
เอ อ <laughs> กูโดนอาร์เทลลี่หงายท้องเลย ชุบก่อนชุบก่อน ช่วยกันยึดก่อน มึงลุกมาก่อนมึงลุกมาช่วยกันก่อน โอ้หมอโดน
Try not to get yourself hurt, all right?
หมอชุบ โอ้ มันยิงจากไหนวะ เอาไอ้เหี้ยอยู่บนรถ โอ้ เออ
Bite the bullet, you'll be fine.
<laughs> กูโดนแล้ว
Smoke screen cover!
หมอชุบหมอชุบ เออ อันนี้กูตาย ถึงไหมถึง อยู่ระยะไกลเว้ย หมอชุบ หมอช่วยหมอเอง โอ้โห โดนดอกปักใหญ่ โอ้โหโคตรหนัวโคตรมั่ว <laughs> ชนะครับวิกตอรี่ เฮ้ย